ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Rain Room นะครับ ที่นี่ไม่ค่อยมีฝนตกเขาก็เลยสร้างสถานที่ท่องเที่ยวให้ฝนฝนตกเลยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ
ฝนทิพย์
ฝนทิพย์
ไปสิไปเดินข้างป้าเลยจะถ่าย YouTube ไม่ใช่เหรอ ไปสิ
มากันทั้งหมดเลยนะครับสี่คนแล้วก็แม่ผมมาด้วย นี่นะครับ Rain Room
So welcome to the rain room and follow the instructions on the room. Walk very slowly inside as much as you can and keep distance between each other. That's it. And please be careful of kids. Running is not, not, not allowed.
Okay, no running, okay?
And you have ten to fifteen minutes.
Fifteen, ten.
ห้าสิบนาที
สิบห้า
อาเซลเข้าไป
จะได้บรรยากาศ เดินด้วยกันพร้อมกัน ช้าๆแยกๆก่อนแยก
มันไม่เปียกลูก
แต่หมวกเปียก ตัวเราจะไม่เปียกนะครับ ตัวเราจะไม่เปียกนี่ไม่เปียกเลย ดู ดูผม เห็นชัดไหมเปิดไฟ เห็นไหมครับ เราจะไม่เปียกนะครับ อยู่กลางฝนเนี่ย แต่ว่าบอกว่าเป็นน้ำจริงไหมน้ำจริงนะครับนี่เห็นไหมถ้าเราขยับเร็วๆอ่ะมันจะเปียกมันน่าเปียกไหมลูก เราต้องเดินไกลๆกันหน่อยลูกเดี๋ยวเซ็นเซอร์มัน จับไม่ถูก
ต้องเดินช้าๆลูกมาพร้อมแม่
ช้าๆเดินตามไป มันมันเริ่มเปียกแล้วนะ
ก็มันเซ็นเซอร์เขาบอกว่าอย่าเดินใกล้กัน
อย่าเดินใกล้ๆกัน นู่นเซลมานี่เซลเปียกแล้วน่ะ ไม่เป็นไรกล้องโดนน้ำได้เซล เซลวิ่งทำไม
เซลวิ่งเหรอ
แม่ตัวเปียกเลยนะครับ นะครับผมยืนตั้งนานผมยังไม่เปียกเลยนะครับนี่มันก็แบบนิดหน่อยอ่ะไม่เหมือนแบบว่า ฝนแท้ฝนจริง ขายแม่ขายแม่ ค่าเข้าคนละ ตีไปคนละร้อยทั้งหมดมัน หกร้อยบาท มากันห้าคน นั่นแหละครับประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยสิบบาท
เอ้านึกว่าแสงอาทิตย์
ถูกมากเพราะว่าที่นี่ฮะ
ไหน วิ่งโชว์ทีดิ
เพราะว่าที่นี่มันเป็นของรัฐบาลนะครับมันก็เลย
เอามือถือ
มุนาก็เปลี่ยน
ไหนโมนาโชว์กล้องหน่อยตัวเปียกเปล่า
เอ๊ะ
<laughs> หนาวไหม โอ้ย
มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยใช่ ต้องช้าจริงๆอ่ะต้องแบบทีละก้าวทีละก้าวเดินเหมือนเพนกวิน
เดินเหมือนเพนกวิน
คือเจ๋งอ่ะเข้าใจไหมครับว่าประเทศที่ไม่มีฝนตกเลยเขาก็สร้างมาให้คน
หนาว
ได้แบบว่าแบบคิดถึงฝนบางประเทศคนไทยเงี้ยบางทีเขาไม่เห็นฝนอยู่มาเป็นหลายปีเงี้ยไม่ได้กลับบ้าน มาตรงนี้อ่ะ
หนาว ป้าหนูเปียกทั่วตัวเลย
อ่า
ป้าวิ่งโชว์ไปหนึ่งสเต็ป
ไม่เอาเขาบอกอยู่ห้ามวิ่งแล้วยิ่งเป็น เดี๋ยวโดนด่า เปียกหมดเลยเซล
ทุกคนเดินผมวิ่งโชว์นะครับ ช่วยถ่ายตรงนั้นนะคะ
วิ่งโชว์
เขาบอกอยู่โนรันนี่
แหกกฎ เสร็จแล้วนะครับครบเวลาแล้วเห็นไหมเป็น <laughs> ตัวเปียก ไหนบอกไม่เปียกไง เซลวิ่งนะครับ
ฝนมันไม่เต็มใจให้หนู
นี่อันนี้เสร็จแล้ว ฝนไม่เต็มใจ
หนาว หนาวมากเลยครับน้อง
เดี๋ยวก็ไปแล้ว เรนรูมของวันนี้นะครับอันนี้มันอยู่ใกล้บ้านเองก็เลยมีโอกาสได้ให้ทุกคนดูนะครับ ดูเซลลูกหมาตกน้ำ
อันนี้ไม่ใช่ลูกหมาอันนี้พ่อหมาตกน้ำ
ก็วันนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อ ที่บางหายไปนานก็เพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปตรงไหนนะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยยังไงบังก็ทำต่อเรื่อยๆอยู่แล้วครับไม่ลืมทุกคนแน่นอนครับ เซลต้องพูดว่าอะไรนะ
กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย